สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอเจี๊ยบไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางหรือว่าไกด์ไลน์เท่านั้น เพราะว่าสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูซิว่าคุณได้ภาพไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้5เหรียญ เด็กถือเหรียญ9ถ้วย 10ดาบ 4ดาบ 5ถ้วย 2เหรียญ 4ถ้วย Emperor แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้10ถ้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมองว่าคุณถูกปิดหูปิดตานะ เพราะว่าเป็นภาพไพ่ มีภาพปิดตาเอาไว้อะคุณมองไม่เห็นแสงสว่างนะคะ อาจจะอยู่กับ ความรักที่ลุ่มหลงมัวเมานะคะ เหมือนกับว่าคุณรักเขาข้างเดียวหรือไม่ก็อาจจะรักเขามากเกินไปนะคะ ใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อ ใครเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังนะคะ เหมือนกับว่า รักแบบปิดหูปิดตา ความหมายก็คือเหมือนกับว่าความรักทำให้คนตาบอดนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดจะทำอะไรหรือว่า จะเตือนอะไรก็ไม่ฟังนะคะ เหมือนกับว่ารักเขาอย่างเดียวอะ รักมากมายแต่ใจของคุณในช่วงนี้ ไม่ค่อยอยู่เป็นสุขเท่าไหร่นะคะ มีความว้าวุ่น มีความทุกข์ใจ มีความกังวลใจหรือว่ามีความสับสนในใจอยู่นะ แต่อีกไม่นานตาคุณก็จะสว่างนะคะ เมื่อผ้าเปิดออกนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า ในไม่ช้าไม่นานเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แต่อันนี้มาดูว่าอุปสรรคปัญหาของคุณน่ะเป็นเพราะอะไร ทำไมคุณถึงมีแต่ความกังวลใจ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ อุปสรรคปัญหามองว่าคนรักของคุณน่ะเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่นะคะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่ค่อยให้อภัยคุณนะ ไม่ค่อยเอาใจคุณ มีแต่คุณเอาใจเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ เขาเอาแต่ใจตัวเองนะ แล้วก็ไม่ค่อยหาทางออกเกี่ยวกับความรักนะคะ เล็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจคุณน่ะ ไม่ค่อยมีความห่วงใยความรู้สึกของคุณเท่าไหร่ มองข้ามความสำคัญของคุณ เหมือนกับว่าคุณทำผิดอะไรเขาก็มักจะซ้ำเติมคุณเสียด้วยซ้ำไปนะคะ เนี่ยก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ คุณก็ได้แต่น้อยใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าใจคุณอยู่กับเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดจะทำอะไรคุณก็ได้แต่ปล่อยไปนะคะ ให้อภัยเขาตลอดเวลานะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้มองว่าคุณคิดว่าอยากให้เขา รักคุณใส่ใจคุณบ้างนะคะเอาใจคุณบ้างไม่ใช่ว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะไม่ใช่ว่าคุณเอาใจเขาเพียงฝ่ายเดียวคุณก็อยากให้เขาเอาใจคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณบ้างนะคะแต่มองว่าเขาไม่ใส่ใจคุณนะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมามีแต่เรื่องเจ็บช้ำน้ำใจนะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะอาจจะมีปัญหามากมายที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ อยู่กับความเจ็บช้ำน้ำใจ อาจจะมีปัญหากันไปนะเพราะว่าได้ไพ่10ดาบเลยนะคะ คุณก็ได้แต่อดทนอดกลั้นหรือไพ่ใบเนี้ยอาจจะแอบร้องไห้อยู่ก็ได้นะคะกับอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนะต้องการให้เขา มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงกับคุณ แต่ไพ่ใบเนี้ย บอกได้เลยว่าเขาเหมือนกับว่าเงียบๆไปนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไปนะคะไม่บอกไม่กล่าวไม่พูดไม่จานะคะมีแต่ความเงียบงันนะคะห่างหายนะ หรือบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ต่างคนต่าง นิ่งหรือไม่ก็เฉยชาใส่กันนะคะ เหมือนกับว่าอยู่กันไปวันๆนะไม่ได้มีความสุขนะคะ หรือบางคนอยู่ห่างไกลกันหรือว่ากำลังคุยกันอยู่มองว่าเขาว่าไม่อยากติดต่อคุณนะมีแต่คุณนะติดต่อเขาไปเป็นเพียงฝ่ายเดียวนะคะถามคำตอบคำหรือว่าถามอะไรก็ไม่ค่อยจะตอบก็ได้หรือว่าโทรไปสายไม่ว่างทุกทีนะคะ เหมือนกับว่าเขาทำท่าหงุดหงิดใส่คุณด้วยซ้ำไปนะถ้าโทรไปหาเขานะคะ แสดงอาการ ให้คุณรู้ว่าเหมือนกับว่าเขาเบื่อหน่ายคุณเต็มที่นะคะ อนาคตของคุณมองว่าไม่ค่อยสดใสนะ เป็นอะไรที่จมปักอยู่กับอดีตและความผิดหวังนะคะ เห็นไหมคุณก้มหน้าก้มตา มองถ้วยที่ล้มไปนะคะทั้งๆอาจจะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ก็ได้แต่คุณไม่เปิดใจนะคะเพราะว่าคุณจมปักอยู่กับคนรักของคุณหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าเขาอะจะหายไปเลยนะคะไม่กลับมาหาคุณน่ะตอนนี้คุณน่ะอยู่ในความคิดที่สับสนมากมีความว่าวุ่นวายใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เหมือนกับว่าคิดไปวนไปคิดมาวนมานะคะ ย้ำคิดย้ำทำในช่วงเนี้ยไม่รู้ว่าจะพูดบอกใครไม่รู้จะปรึกษาใครพูดไปก็อายเขานะคะคุณก็ได้แต่สับสนวุ่นวายใจอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคุณกลัวว่าเขาอะจะไม่รักคุณแล้วก็จากคุณไปหรือว่าไปมีใครอื่นนะคะ วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายแผนการที่คุณวางไว้อะคุณวางแผนเอาไว้ว่า จะมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือไม่ก็มีความสุขร่วมกันนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ความเบื่อหน่ายเอื้อมละอานะคะ เหมือนกับว่ายอมแพ้แล้วถอดใจนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นั่งหันหลังพิงต้นไม้เห็นไหมนั่งเหม่อลอยไปวันๆน่ะเหมือนกับว่ามีชีวิตอยู่ไปวันๆน่ะรักเขาคิดถึงเขาแต่เขาก็ไม่ติดต่อมานะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาไปหมดนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า มีความ อึดอัดใจนะคะ ได้แต่น้อยใจนะ แต่ก็เก็บความเสียใจเอาไว้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังล่ะคุณหวังอะไรหวังว่าเขาจะกลับมารักคุณ แล้วก็กลับมามีความมั่นคงในความรักเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่มาดูซิว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ แน่นอนเขากลับมาหาคุณนะคะ คนที่มีปัญหากันไป ที่คุณกำลังว้าวุ่นใจอยู่ในขณะนี้ มองว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะ ดังนั้นคุณเลิกกังวลใจไปได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็ไปไหนไม่พ้นคุณนะคะ ยังวนกลับมาหาคุณ ลักษณะเหมือนกับว่า เขาอาจจะไม่มีที่ไป หรือว่าไปไหนไม่พ้นคุณก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงเนี้ยเขาอาจจะเว้นระยะห่างจากคุณนะคะ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปสับสนหรือว่าว้าวุ่นใจนะ ใจเย็นๆ รอเวลาที่ใช่ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณเองนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ และต่อไปเนี้ยเหมือนกับว่าหูตาคุณก็จะสว่างขึ้นนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า คนโสดล่ะเป็นอย่างไร คนโสดอันนี้ดูคนโสดสิ เพราะว่ามองภาพไพ่โดยรวมแล้วคนโสดน่ะ ยังอยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่าไหม เพราะว่าภาพไพ่ยังไม่ค่อยดี แต่อันเนี้ยบางคนก็อยากจะมีคู่มีคนรักนะคะ อันนี้ดูให้คนโสดสักหน่อยซิว่าจะมีสิ่งดีๆ คนดีๆที่ใช่เข้ามาไหม เผื่อจะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนโสดนะคะ ดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ ได้ไพ่ The Death นะคะสำหรับคนโสดนะ แล้วก็10ดาบ แล้วก็3ดาบ แม่หมอแนะนำได้คำเดียวว่าอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ อยู่เป็นโสดสวยหล่อไปก่อนนะ อย่าเพิ่งมีใครอย่าเพิ่งค้นหาใครจะดีกว่านะคะ เพราะมีแต่เรื่องช้ำใจรออยู่สำหรับคนโสดนะ เพราะว่าไพ่โดยรวมแล้วอะที่เข้ามาก็ไม่ค่อยมั่นคงอะเป็นลักษณะเหมือนกับเด็กกว่า อายุน้อยกว่า หรืออาจจะมาแบบไม่จีรังยั่งยืนอะเหมือนหมาหยอกไก่อะมามาไปไปทำให้คุณหายอยากอะ หรืออาจจะไปพบรักทางไกล แต่เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีใครคนอื่นหลายคน เพราะว่าไพ่เดอะเดธ10ดาบแล้วก็3ดาบ มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจนะคะไม่ยั่งยืนนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอให้คุณอยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่านะคะอย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะที่ไม่แนะนำให้ใครนะเพราะว่า แม่หมอก็ไม่อยากให้ใครมาเสียใจเพราะความรักนะคะ เราควรที่จะเลือกคนที่ดีหรือว่ามีโอกาสที่ดีกว่านี้ดีกว่านะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนคุยๆหรือว่ามีคู่อ่ะ จะมีไพ่อะไรแนะนำที่ดีไปกว่านี้ไหมเพราะว่าภาพไพ่โดยรวมแล้วอ่ะต้นร้ายปลายดีก็จริงแต่คำแนะนำล่ะเป็นเพราะอะไรทำไมไพ่ถึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเผื่อจะมีอะไรที่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ออราเคิลนะเหมือนกับว่าคุณและคนรักเห็นไหมยืนหันหลังกอดอกให้กันน่ะเหมือนว่าต่างคนต่างยืนกอดอกหันหลังให้กันน่ะ ไม่ง้อกัน หรืออาจจะมีอะไร งอนกันอยู่อ่ะ เหมือนโกรธกันไปนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเห็นไหม เหมือนกับว่าอยู่ใกล้กัน ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ห่างไกลก็ได้แต่คิดถึงนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็พยายามง้อเขานะคะพยายามเอาใจใส่บอกรักเขานะแต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจคุณน่ะ แต่สุดท้ายแล้วมองว่าเขาก็จะกลับมาง้อคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะง้อเขาเพียงฝ่ายเดียวนะเขาก็กลับมาง้อคุณ แล้วก็จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นภาพไพ่กลางร่มตากฝนนะเหมือนกับว่าเขาก็จะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ และไพ่แนะนำ บางคนที่อกหักผิดหวังนะคะมีเรื่องช้ำใจเห็นไหมคุณได้แต่นั่งจับเจ้านั่งอยู่ที่เดิมอ่ะ ไม่ลุกไปไหนเลยอ่ะเหมือนกับว่าคุณไม่ขยับ นั่งอยู่กับที่อ่ะ ทั้งๆมีสิ่งดีๆรออยู่นะก็เหมือนกับว่าคุณน่ะจมปักอยู่กับอดีตกับความผิดหวังนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยอมเปิดใจอ่ะกับสิ่งใหม่ๆอ่ะได้แต่นั่งรอเขานะคะรักเขามากมายใจก็เป็นทุกข์นะ และไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าใครจะมาพูดอะไรมาทำอะไรมาชวนอะไรคุณก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจนะคะแถมไล่เขาไปด้วยซ้ำมองข้ามความหวังดีกับคนรอบข้างนะคะ ในบางครั้งคนรอบข้างของคุณน่ะพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนน่ะอาจจะเตือนคุณ ให้คุณน่ะรักตัวเองแต่คุณน่ะ ไม่รักตัวเองอ่ะรักแต่เขาแล้วก็เหมือนกับว่ามองข้ามความ สำคัญของคนรอบข้างไปนะคะ ทั้งๆเขาใส่ใจคุณนะคุณกลับไล่เขาด้วยซ้ำไปนะคะมองไม่เห็นความหวังดีของคนรอบข้าง แต่ไพ่ใบนี้มองว่าความรักของคุณน่ะประตูเปิดออกแล้วนะคะมีความสว่าง ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่ามีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ประตูเปิดออกถึงแม้จะมีภูเขาขวางกั้นแต่ปัญหาต่างๆนั้นก็จะผ่านแล้วก็คลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ มีแสงสว่างรอคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าคุณสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะสำหรับคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัว ในท้ายที่สุดแล้วก็ยังกลับมาคืนดีกันนะคะยังมาสานสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิมนะหรือไม่ก็อาจจะมี การเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็มีทางออก สะสางปัญหาร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังดีวันดีคืนนะคะแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ